เดี๋ยวเจ๊อีกแล้ว
สำบายดีทุกคนครับ มื้อนี้อยู่กับสัปเหร่อครัวแตกครับ มากินลูกชิ้นนำกัน เอฟ ซี มือเปี้ยนจังเลย เบิ่งมือข้อยบ่เป็นหยังดอกครับ ใส่ปากเจ้าของ อีอ้วนกินอยู่บ่อ้วนอ่าๆให้ให้เรียกตัวเนาะ
เครื่องขับสิยังเหรอ
เอาอ้วนนะ ฮะ รถผู้ใด
ฮัลโหลครับพี่ที่ว่ามีเครื่องกระด้งไหมพี่ เท่าไหร่พี่ ครับผม ของนอกไหมพี่ พี่อยู่ไหนครับ ของบางสมา
ยาหลุดลง
บ่แซ่บ
ถูก
มันไม่อร่อย
แม่นบ่
อืม
มันบ่คือลูกชิ้นแดง
มีกี่ตัวพี่
ถ้ามันไม่มี
มันจากตัดแล้วพี่หรือว่ายังไง
เอาไว้ไปเอาตัวปลาเหลี่ยมๆมาแล้วไม่
อืมเหรอ
อ๋อลงลงกันไหมพี่ห้าสิบเจ็ดครับ
โอ้ยหกหก
อืม
โอเคครับพี่เดี๋ยวไปบางทีแล้วผมเข้าไปเอาเองก็ได้
ไปเอามาชาร์จตรงนี้
เอ้อขอโทษครับทั้งกินทั้งเว้าเนาะ เอ้า เอฟ ซี ข่อยพ่นสีกันสนิมแล้วครับข้างหนึ่ง สิเอาใส่สีหยังดี เอฟ ซี เจ้าวะ เดี๋ยว
บ่ซื้อว่าลองอ่ะ
มันมืดไหม โอ้โจย
น้ำร้อน
นี่ครับ เอาสีหยังดี เอาวะ ทั้งตู้จะเอาสีหยังมา เอาสีหยังจ้าง กินลูกชิ้นบ่ อืมอืม อืมอืมอย่างเดียวเลย
มันมี
เราจะเอาสีอะไรดีครับมันถึงจะสวยสดงดงาม
ตัว ตัว
ตัวนี้มันต้องปวดหัวเขาเจ้า
เขาว่าจะเอาสีเขียวมันถึงงามบ่ เอฟ ซี ข่อยมักเขียวนะ
ตัวแนวอัดเฟืองตัวแนวแนวเฟืองออกน้ำดา หัวเกือบแตก
อ๋อ
นั่งหัว
มื้อนี้ได้สีเครื่องหนึ่งครับ ทั้งเฮ็ดทั้งนอนเว้น
โอเค
บ่ฟ้าวครับบ่ได้เกี่ยวง่ายดอกเฮาเข้าบิน
อ่านวะ มันมันถึงเสียงเนาะ
แต่แต่ยืดบ่ค่อยแรง
มันยังบอกว่าต้องรอมันออกมา
มันแดงหมดเยอะมันร้อย แต่หมอหน่อยคือ เต้เต้มันกลางหัวเลย แต่หมอหน่อยคือหนักคือ เงิน แล้วก็เป็นหัวหนึ่ง
เอาสีอะไรครับ
แต่ใส่หมวกนั่นวะหมวกน้องเซฟตี้เซฟตี้
เอฟ ซีช่วยออกความคิดหน่อยนะครับ
ลายข้าง
ออกความคิดแล้วก็ออกเงินนำ <laughs> ถ้าอยากให้ดีเนาะ เอฟ ซี เนาะ
อืม
ออกความคิดปั๊บแล้วก็ออกเงินพร้อมครับสิเป็นแนวการดีอย่างแรงนะครับ ซองล้อนำมันต้องเฮ็ดใหม่เดะข้อยว่า มันบ่ได้แหม
มันมันทำอ่ะมันว่ามันเฮ็ดงานบ่อยนะถึงว่า
มันไม่สวยครับซองล้อนำ มันเชื่อมติดมาเลยตัวนี้ แม่นบ่ เอฟ ซี
ตั้งส่งล่างไปแสนสองสองอีกสามหมื่นทีเดียว ฮะ เอาก็มือไปหาเหรอเอาเงินหาหมื่นเลย ฮะ เจ้าไม่มีเหรอ
มันต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนระบบไซโลลิก ยากครับยาก สีก็จักสิเอาสีหยัง
เอารถ กลับทางไปจำนำไป เอารถกลับทางมาขอไปเนี่ย
ถ้าเอาโบสถ์เข้าไฟแนนซ์ได้น่าจะดีนะครับ เพราะสิได้ไปยืมพระนะ <laughs> โบสถ์บัดเข้าไฟแนนซ์บ่ได้ครับ
ได้อยู่เห็นนะ
ล้อนำนี่มันเฮ็ดจั่งใด เอฟ ซี เจ้าว่า มันเชื่อมติดมันเลยเวลาเราเปลี่ยนนี่มันมันเปลี่ยนยกจั่งซี้เลยบ่หรือมันมาแค่ส่ำนี้ หรือมันจั่งใดวะ หึ ฮึเฮีย
เดี๋ยวเสียคลิปของคุณดอกให้ยืม
ล้อนำแหมเวลามันเปลี่ยนแหม
คิดเลย
มันมันเชื่อมจั่งซี้ไว้บ่
เอาไม่ยังได้นาบ่
เรื่องหยัง
นี่ว่ะมาเบิ่งให้แหน่วะ จั่งใดมันสิถอดออกได้นี่ สิบ่ได้เอาแก๊สเลาะออกบ่ นี่แหมเฮีย มันเชื่อมไว้แม่นบ่นี่ มันเชื่อมจั่งซี้บ่เวลาเปลี่ยนมันมาทางอันนี้บ่เดะล่ะ บ่แม่นติมันมาแต่อันนี้บ่แม่นติ ฮะ นี่แหมมันมีน็อตไว้อยู่แต่ว่ามันเนี่ยมันเชื่อมไว้แหม
แต่เรื่องกระดุมตัวเดียว
มันเฮ็ดแนวใดวะ
เรื่องตัวเดินน่ะ
มีน็อตขันแบบเป็นแบบกาวทางนั้นเนาะ
เออ
ข้างนี้นี่ดิ
มันนี่เอาเข้ามาดุมได้ปืน
ขันน็อตนี่ ต้องเกียร์ เราออกแล้ว
ไม่ได้ผ่านดุมหรอ ได้ลูกปืนทองอยู่เลย
มันเป็นจุดก็มี
แม่นบ่
ไปกลับ นี่ก็ถอยไปก็อู้ คุณก็เจียมจนบ้าเนาะ
อืม มีเปลี่ยนมีขายบ่มีเปลี่ยนบ่ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทางอันนี้นำตั่ว
งาน
หรือเขาเฮ็ดจั่งใด เอฟ ซี จะบอกให้แหน่เด้อถ้าจักคนรู้นะ
นี่ว่ามีตัวเดินมาโค้งนี่
นี่เรื่องเป็นขาอยู่ชุดนึง
ในห้างวะ
เออ
มันเป็นเพื่อนเลย
มันบ่แม่นนะเฮีย
เอามีโค้งมาถือแล้ว
มันจะขายแต่อันนั้น
แล้วบอก
ก็ถอดที่อันนี้มันเป็นรถไง
ก้อนมันที่ไหน
ตอนนี้ไว้แล้วก็มา ชุดมันที
อืม อืม อันนี้มันเป็นซองครับตอนนั้นมันเป็นซองอันนั้นมันเป็น
ตัวมันเป็นปากกา
ประกับ
ก้อนมันหลังที่ไหน
อันนี้สิตัดช่วงล่างใหม่ครับ ตัดออกตัดเฟรมออก เปลี่ยน เปลี่ยนเฟรมใหม่ ก้อนเดิม
ก็ตัดไปเป็น
นี่นี่ครับนี่ สัปเหร่อว่าจะเอาเฟรมสีนี้ครับ งามบ่ จะว่า เอฟ ซี สวยบ่สวยบ่เฟรมสีนี้ โรลเลอร์ขายครับลูกละพัน <laughs> มาเอาไปเลย
ขั้นแข้งขั้นขาเอา
โอ้ใส่ปีเดียวนึงเนาะ
ลูกละพันครับลูกละพันแล้วดิซื้อใหม่ครับซื้อใหม่กับลูกละเก้าร้อยครับ <laughs>
ไม่บอกไม่หลังหมอเดี๋ยว
อ๋ออันนี้ซื้อมาพันกว่าพูนบอกหา เอากะเสี่ยงกงมันแพงกว่าของใหม่ได้ล่ะทุกอย่างก็ได้ ส่วนมากเสี่ยงกงสิแพงครับ
จะของเร็วเร็วหมดเลย
เขาใส่งานอะไรเป็นบ่
แม่น
ตรงเพียงว่า
ผู้สาวนี่แต่งสามหมื่นครับถ้าเมียแม่ห้างแม่หม้ายนี่แต่งแสนนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี
ไปห้องไปเอาหัว
แม่ห้างแม่หม้ายเขาแต่งเทื่อละแสน ผู้สาวนั่นเขาแต่งเทื่อละสองสามหมื่นเท่านั้นล่ะ
ร้อยมาท่านจะพักสุดกลาง
ถึงเธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน
มันสิเลี้ยวจังเลย
ไม่ทำให้ฉัน
หาห้องประมาณสองอาทิตย์กว่าสิคืนเดียว
คิดว่าเธอนั้นจะต้อย
ย่อไปเอาเอาไปสุพรรณเอาไปส่งก่อน
ต่ำ เพราะเธออยากไร้ไส้กิ่ว เมื่อหิวจอมใจ
เอาอีกว่าจะหาหมื่นก็ได้
ให้ชายรูปไร้
เดือนสองเดือน ไม่โดนดอก
ร่างกายสูง
เพิ่นบ่ได้นี่
ลง
ทีนี้คลิปอันขอบคุณอันคือยังสปอนเซอร์เลย
มีร่างให้ชาย ชมเพลิน หาเงินอย่าใช้ เพียงขอใช้จ่ายเมื่อยามอับจน ทางนี้ผ้าในพ่นครับผ้าในคัด พอคัดแล้วก็เลยพ่นครับย่านฝนตก
ใส่นี่ก็เฮ็ดคลิปขอบคุณเฮ็ดคลิปใส่นี่เฮ็ดคลิปยืมเงินนี่
เพราะเธอยากไร้ไส้กิ่ว เมื่อหิวจอมใจ ให้ชายรูปไร้ร่างกายสู้ลงอ่ะขอบคุณหลายๆครับสบายดีครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับบ๊ายบายจุ๊บๆพบกันใหม่คลิปหน้าครับสบายดีครับ